พี่บอสมาดูตัวนี้ดิ เจ้าแพะมันหน้าตาเหมือนหมีแพนด้าเลยไหม ตาเขาดำอ่ะ เอ๊หรือว่าเขาเล่นมือถือมากเกินไป
ใช่
เราเจอแมงมุมยักษ์ด้วยนะคะ นี่มีสไปเดอร์แมนอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมนี่ ว้าว ว้าว ไปป้าป้า ว้าว เป็นไงป้าป้า
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โห พี่โฟดูนั่นดิ เราเจอแมงมุมยักษ์ด้วยนะครับ นี่มีสไปเดอร์แมนอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหม เอ้า พี่บอสพี่เฟียสมาเล่นแทรมโพลีนอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> แล้วพอสกับเฟียสไม่เล่นสไปเดอร์แมนหรอครับ ยังเล่นไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหวาดเสียวเนาะ แต่เฮียโฟกับป๊าป๊าเขาจะลองเล่นดูนะ นั่นไงป๊าป๊ากับเฮียโฟขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โฟก high five ก่อน yes ไหนแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนนี่โฟก แหมสไปเดอร์แมนนะครับ นี่ดูดิ เฮ้ยมาม่าอยากลองเล่นบ้างจังเลยอ่ะ <laughs> อ้าว ต่อไปตาพี่โฟกขึ้นกับป๊าป๊าแล้วนะเพื่อนๆ พี่โฟกแล้วเจอกัน <laughs> โอ้ย โอ้
S D J.
โอ้ ไปแล้วนะครับสไปเดอร์แมนหมุนแล้วนะเพื่อนๆ นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ดูของป๊าดิ นี่ นี่ <laughs> ว้าว โอ้ โอ้ ดูดูดูป๊าป๊าชักใยแมงมุมนะครับดูดิเห็นไหม นี่ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ เน่เน่ มาดูกันนะว่าพี่โฟเขาจะอ้วกหรือเปล่านะ เน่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  เน่เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วไป ว้าว เออ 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 อ้าว โอ้โห นี่สองคนนี้มันมากเล่นแทรมโพลีนนะครับ โอ้โห ดูเอียงด้วยนะคะเพื่อนๆดู ว้าว ว้าว ดูพี่โฟล์คไหวเปล่าเนี่ย ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหนอะโบกี้พี่โฟล์คไหนเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ไหวเปล่าป้า ว้าว เน่เน่ เป็นไงป๊าป๊า พี่พอสมาดูนี่สิหมามาเจอตัวอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหนี่มันฝูงแกะนี่นะพี่พอสอุ้ยเจ้าแกะนี่อยู่บนเขาเลยอะนี่นี่ตรงนั้นเขามีร้านขายนมแพะยี่สิบบาทเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันแพะหรือแกะนี่อ๋อมีทั้งแกะมีทั้งแพะ ป้าป้าเดี๋ยวเราไปซื้อนมให้แพะกันดีกว่าป้า
มันมัน มันเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันเหรอหมามา
ใช่แพะกับแกะเขาเป็นเพื่อนกันได้มาพี่พอสมีตังเปล่าเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้น้องแพะกับแกะกัน
แม่เขาอยากเข้าไป
อ่าพี่พอสจ่ายตังค์ให้พี่เขานมแพะยี่สิบบาทนะครับ โอเค อ๋อมีอาหารมีอาหารตอนนี้เหลืออาหารนี่เราได้อาหารมาแล้วไปเลยปะ มาพี่พอสมาให้อาหารแกะกัน อุ้ยดูดิเหมือนมันเป็นเวลานอนมันหรือเปล่าอ่ะ นี่ไงนี่ไงตัวนี้เขากินของพอสอยู่อ่ะ
เอาเอาไม่เอาไม่
เขาไม่กินตรงพื้นเลยใช่ไหมมันตกพื้นแล้วเขาไม่กินหรือเปล่า กินไหมพี่แคเอ้ยไม่ใช่กินไหมพี่แพะ เจ้าแพะนี่เจ้าแพะมันมีเขาตรงนี้ด้วยนะพี่บอสแต่ตอนนี้เขายังเด็กอยู่เขายังไม่ขึ้นครับ เอ๊ะหมามาว่ามันน่าจะอิ่มข้าวแล้วแหละพี่พอส มันเหมือนมันง่วงนอนเลยอะ เอ้ย แล้วตัวนี้ล่ะกินหรือเปล่า ตัวนี้กินเปล่าครับ มัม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 ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้วอ่ะ
อ้วนแล้ว
ใช่เขาอ้วนจำม่ำแล้วอ่ะครับ
แล้วก็เขากินข้าว
เขาน่าจะอิ่มแล้วแหละ
แม่
ตัวนี้ก็นอนครับโมอิ่มแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วตัวนั้นตื่นแล้วอ่ะ มามาหนูมากินไหมอ่ะ โอ้ ระวังระวังเหยียบอึเขานะ มัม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 น้องอิ่มแล้วครับวันนี้มีคนป้อนน้องเยอะใช่ไหม <laughs> อ่ากินกินกินโอ้ตัวนี้มากินไหม ตัวนี้ก็ไม่กินสงสัยเขาอิ่มมากแล้วล่ะพี่พอสวันนี้มันเป็นวันเทศกาลมีนักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารเขาเยอะเขาเลยอิ่มเลยอ่ะ งั้นเราเอาอาหารวางไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวน้องเขาก็กินเองพี่พอส <laughs> อืมเอาป้อนปากเลยเหรอ เออ
ทำไมเขา เขาเขาเขาเทข้าวอ่ะ
เอาเขาอิ่มแล้วไงงั้นเราเอาอาหารวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวมาม่าบอกเขาก่อนเจ้าแพะเจ้าแพะเดี๋ยวมาม่าเอาอาหารวางไว้ตรงนี้นะตื่นมาก็อย่าลืมกินนะครับ บ๊ายบายกัน
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ <laughs> บ๊ายบายนะพี่แพะ <laughs> ทางไงกินแล้วกินแล้ว พี่พอสมาดูตัวนี้ดิเจ้าแพะมันหน้าตาเหมือนหมีแพนด้าเลยไหม <laughs> ตาเขาดำอ่ะเอ๊หรือว่าเขาเล่นมือถือมากเกินไป
ใช่
<laughs> ไหนดำเหมือนพอสเปล่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเออแพะนะ อ่ะพี่แพะพวกเราจะออกแล้วนะครับหลีกทางให้เราหน่อย อ่ะอันนี้ไม่ใช่แพะอันนี้แกะ <laughs> นี่ไงมีขนขนเยอะๆก็คือแกะนะ มีขนนี่เขาไปทำเสื้อผ้าได้นะพี่พอสจำได้เปล่าที่เราไปโคราชกันน่ะ แล้วเขาถอนขนออกมาน่ะ ออกมาแล้วพี่พอสระวังนะออกมาดีๆระวังพี่แพะออกจากคอกนะคะ
แพะเขาไม่เขาไม่ บ๊ายบายเจ้าแพะ